โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักใน episode ที่หนึ่งค่ะ ช่วงปลายปลายมกราค่ะ จนถึงเดือนกุมภาเลยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปดูดวง ทั้งคนโสดมีคู่คนคุยหมดเลยนะคะ ทุกแบบทุกความสัมพันธ์นะคะ รวมไปถึง แอล จี บี ที คิว ด้วยชายจริงหญิงแท้ด้วยสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ และก่อนดูดวงทุกครั้งค่ะต้องย้ำว่าการดูดวงแบบราศีแบบนี้เป็นการดูดวงโดยกว้างแบบ general reading นะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากจะดูดวงกับวีเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ at telling v T E L L I N G แล้วก็มีตัว V มี at sign นำหน้าด้วยเดี๋ยวขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเพื่อแอดเพื่อนนะจ๊ะ แล้วก็ทำรายการได้ด้วยตัวเองจ้า โอเคค่ะ เริ่มดูดวงของชาวราศีสิงห์กันเลยช่วงวาเลนไทน์นี้จะเป็นยังไงบ้างหนอความรัก ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ก็ เอิ่ม น่าจะมีการพบเจอกับคนที่ทั้งอายุ มากกว่าน้อยกว่า คือ แต่จะมาในรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย อาจจะเจอคนอายุมากกว่าด้วย น้อยกว่าก็มีเข้ามา แบบหลายรูปแบบเลยช่วงนี้ สายฝอก็มาด้วยนะ <laughs> อะไรยังไงเนี่ยงงละ โอเค เริ่มเฉพาะกลุ่มกันเลย เฉพาะ เอ่อ ขอเป็นคนมีคู่นะคะ แล้วก็คนแต่งงาน ถึง ถึงแต่งงานแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว แต่งงาน กันแล้วอะไรนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ อ่า จริงๆแล้วอ่ะ คุณกับ คุณกับคนของคุณนะ มี มีเกณฑ์ได้เดินทางด้วยนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางต่างประเทศกับคุณกับแฟนนะคะ จริงๆมีเกณฑ์นะ ได้เดิน ได้เดินทางต่างประเทศ หรือเดินทางไกลอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดด้วยอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อาจจะได้ไปที่ จากต่างประเทศอาจจะเปลี่ยนเป็นต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้ก็เช็คกันดูให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้คุณและเขานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ในบางท่านที่กำลังรออะไรอยู่ อาจจะรอว่าเออ รอเขามามั่นหรือรออะไรแบบนี้ น่าจะ น่าจะมีข่าวดีให้ได้รับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ส่วนในบางท่านต้องบอกว่าใครที่เป็นแบบนี้ เอ่อ แบบว่าช่วงนี้มีความแบบเป็นโลกส่วนตัวสูงนิดนึง ถ้าไม่คุณก็อาจจะเป็นแฟนของคุณ ช่วงนี้อาจจะมีความว่าเออเหมือนเขาปลีก ปลีกตัว จากคุณไปหรือเขาแบบ ช่วงนี้ดู ดูแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย อืม ใครเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่า จริงๆแล้วใน ใน ใน ในนั้นไม่มีอะไรนะ ในนั้น ในใจเขาหมายถึงว่าบางคนอาจจะคิดกังวลว่าเออเขาเปลี่ยนไปไหม เขามีใครหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ตรงนั้นวีมองว่าอย่าเพิ่งมองแบบนั้นเพราะคิดว่ามันไม่ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีหรอกให้มองไปในแง่ดีดีกว่าแต่เราสิตอนนี้ใครบ้างที่กำลังคุยกับคนที่มีอายุมากกว่าบางทีอาจจะไม่ใช่แฟนเราก็ได้อาจจะมีคนเข้ามาคุยคุยอยู่แบบนี้นะคะมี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 นะคะอาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติก็มีมีใครเข้ามาหรือเปล่าอาจจะมาเป็นลักษณะว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีหรือเปล่าหรือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะไรแบบนี้แต่เขาจะมาชอบเรา หรือเปล่าอันนี้ต้องแล้วแต่บุคคลนะและแล้วแต่ท่าทีการตอบรับของเราด้วยว่ามันเป็นแบบไหนก็ระวังไว้ด้วยเดี๋ยวเกิดจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะอืม คนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถ้าสมมติเดือนนี้ค่ะ อยากจะบอกว่า เติมความ เติมความหวานซึ่งกันและกันนิดนึงในบางคน อาจจะแบบว่ารอแฟนมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าในช่วงของ วาเลนไทน์นี้อย่างเงี้ยค่ะต้อง จะบอกว่าเหมือนต่างคนต่างรอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อยากให้ชาวราศีสิงห์ เดือนนี้เรื่องความรักถ้าอยากได้อะไรอ่ะขอเป็นคนคุมเกมเลยเราเป็นเราเป็นทีม เราเป็นทีมรุกเราพุ่งตรงไปได้เลยถ้าสมมติว่า รอแฟนมาเซอร์ไพรส์ยังไม่ต้องรออะไรมากมายไปเลยเซอร์ไพรส์เขาก่อนอยากอยากได้ดอกไม้ไปซื้อให้เขาก่อนเลยให้มันคือเหมือนกับว่าทำให้มันเป็นไปอะค่ะให้มันเป็นไปให้มันแบบ ให้มันเพิ่มเพิ่มความสดชื่นให้กันและกันในเดือนนี้จะดีมากๆเลยนะจะมีข่าวดี เลยล่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะที่มีแฟนแล้ว มีคู่แล้วแต่ส่วนใครที่ ใครที่มีความลับ ในความรัก คุณหรือเขานะคะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องมือที่สามอย่างเดียวก็ได้บางทีอาจจะเป็นเรื่อง ซุกเงิน แอบแอบ ซี เอฟ ของเยอะๆจนเกินเหตุเดี๋ยวเขาไม่รู้อะไรเงี้ยก็ระวังโดนถูกจับได้นะแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ดูแล้วก็น่าเคืองนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะในคนมีคู่แต่งงานแล้วนะอ่ะมาต่อกันที่คนโสดหรือคนที่กำลังมีคนพอมีคนคุยอยู่คนคุยคุยดูดูใจกันอยู่นะต้องบอกว่า ในกลุ่มนี้ จะอาจจะมีเจอรักที่เป็นแบบว่าคนอายุน้อยกว่าเอาคนอายุน้อยกว่าก่อนอาจจะเจอคนอายุน้อยกว่าที่เข้ามาขายขนมจีบให้คุณ มาเติมความสดชื่นกระปี้กระเป๋าให้กับคุณในช่วงนี้นะคะจะบอกแบบนั้น นะแต่ส่วนจะยังไงเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละท่านว่า จะดีไหมอะไรยังไงแต่เช็คแต่ขอให้ให้เช็คเรื่องนึงค่ะในเรื่องของ เอ่อ น้องคนนั้นนั่นแหละน้องคนนั้นว่าเขาจะ เขาจะ เป็นเด็กดีหรือเปล่าเขาเขาเขาโสดหรือเปล่าหรือเขาเขาหรือเขาคุยหลายหลายคนอืม ในบางท่านเมื่อกี้ลืมบอกก็เป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งคนโสดและคนที่แต่งงานแล้วนะอาจจะมีคนที่เป็นเพศเดียวกันมาชอบอาจจะเป็นสาวประเภทสองเป็นเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นทอมอย่างเงี้ยมาชอบอะไรแบบเนี้ยอืมมีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าในเอ่อวิจะบอกว่า คลิปวิดีโอของวีอะค่ะทุกคลิปกลุ่ม แอล จี บี ที กลุ่ม ที่ไม่ใช่เป็นเพศทางเลือกอะ และชายหญิงดูได้หมดนะคะอืมเพราะว่าเพิ่งเคยเห็น ไปเห็นคลิปนึงของจำไม่ได้คือเขาจะแยกกลุ่มเกย์กลุ่มอะไรเงี้ยต่างหากกันสำหรับวีมองว่ามันมันไม่จำเป็นแต่ต้องต้องขอแจ้งตรงนี้ก่อนอาจจะมีคนเพศเดียวกันมาชอบก็ได้นะคะหรือในกลุ่มที่เป็นรักแบบเราๆเนี่ยก็มองดูแล้วกันว่าเอออันนี้เป็นตรงกับฉัน ไม่ตรงกับฉันอะไรเงี้ยก็ไปแต่เด่นมากในกลุ่ม แอล จี บี ที ในช่วงนี้นะครับความรักค่อนข้างจะดี นะอืม คนอายุน้อยกว่าเข้ามาหนึ่ง เช็คให้ดีๆนะว่าเขามีมีมีแฟนหรือยังหรือมีคนคุยเยอะๆเดี๋ยวเขาขายขนมจีบไปทั่วป้อไปทั่วอะไรเงี้ยให้ระวังเดี๋ยวจะเสีย เสียเชิงเราไปหมดนะอืม แต่มองแล้วอะถ้าคนโสดช่วงเนี้ยถ้ามีคนเข้ามาน่าจะเป็นคนที่แบบ หนึ่งเลยนะคนอายุมากคนอายุน้อยกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าแต่คนอายุมากกว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสเหมือนกันอืม มีโอกาสเหมือนกันแต่คนน้อยกว่าจะเยอะกว่านะ แล้วก็ นั่นแหละเช็คด้วยแล้วก็ใครที่กำลังมีคนคุยคุยอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่า เอ่อช่วงเนี้ย มีความเขาเรียกว่าอะไร ก็คือต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆคือศึกษากันไปเรื่อยๆแต่แต่กุมภาพันธ์นี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะแบบเขาเรียกว่าแสดงเหมือนกับให้มันเพิ่มไปอีกเลเวลนึงอ่ะอาจจะแบบ แสดงความรักซึ่งกันและกันให้ดอกไม้หรืออะไรเงี้ยคือเพิ่มไปอีก step นึงอืม ซึ่งคุณสามารถเป็นคนเริ่มได้เลยอย่างที่บอกเหมือนกับคนที่มีคู่แล้วนะใครที่คุยคุยกันอยู่สามารถเริ่มได้เลยไปด้วยตัวเองถ้าชอบเขาจริงๆก็ วาเลนไทน์เนี่ยอาจจะส่งดอกไม้ให้อะไรเงี้ยให้เขาแสดงสัญญาณว่าอืมฉันจริงจังนะอะไรเงี้ยก็มีจะมีข่าวดีจะมีอะไรที่ ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจอืม คุณและเขาจะแบบว่าเหมือนกับว่าเหมือนกระชับมิตรกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยอืมแต่ใครที่ เอ่อความรักมันตอนนี้มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหรอ อยากจะเสริมดวงเรื่องความรักอะไรเงี้ยดีนะช่วงช่วงช่วงนี้สำหรับชาวราศี สิงห์อืมถ้าใครบอกว่าเออมองดูแล้วว่าแบบอยากให้มีอยากแบบ อยากอยากให้มันเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ให้มันแบบ มีดวงเรื่องคู่เสริมดวงเรื่องคู่เร็วๆหน่อยแนะนำให้ไป ให้ไปเอ่อถวายเทียนคู่ตะเกียบคู่ที่วัดกับถวายสังฆทานก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ถวายตะเกียบถวายเทียนคู่อะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าวีเห็นหลายหลายคนที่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 มาดูดวงก็มาพูดให้ฟังว่าเออเขาเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยก็แนะนำกันแต่แล้วแต่ความศรัทธาแล้วแต่ความเชื่อนะแนะนำเฉยๆนะคะอ่ะก็มีเท่านี้สำหรับทั้งคนมีคู่ทั้งคนที่โสดแล้วก็มีคนคุยอะไรเงี้ยก็มองแล้วราศีสิงห์เดือนนี้น่าอิจฉาเลยล่ะก็ ไปลุยมีความสุขให้เต็มที่นะคะกับกับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักค่ะแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยใน อี พี ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาให้ในเดือนถัดๆไปฝากกดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ